ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยากะเอ่อมีนัดกับ เอฟ ซี หลายๆคนนะคะเพิ่นให้ไปตามน้าตุ๊กนนทิยาก็สิไปตามภายในมื้อนี้นะคะ เพราะว่า ก็บ่รู้น้าตุ๊กเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เฮาก็ค่อยเข้าติดตามไปนำกันนะคะ แล้วก็หลังจาก เอ่อไปตามน้าตุ๊กแล้วนนทิยาก็สิไป บ้านองค์ปู่พญานาคขึ้นบ้านนะคะ ว่าคุณอ้ำเพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่หรือว่าคุณอ้ำจุดธูปบ่เฮาก็ค่อยมาติดตามนำกัน หลังจากไปถ่ายทำมานนทิยาก็สิมาตัดเป็นคลิปแล้วก็คอยปล่อยลงช่องให้พ่อพี่น้องคอยมาติดตามนำกันนะคะค่ะบ่เป็นการเสียเวลาไปตามเลขน้าตุ๊กไปนำกันเลยค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ น้าตุ๊กสวัสดีค่
น่ะ ขายอยู่บ่
สวัสดีจ้า
ะ
ป้าดเบิ่งน้าตุ๊กได้เห็ดพี่น้องเอ้ยบัดที่เนี่ย
เพิ่นไปเก็บเห็ดมานะคะ ค่ะมันมาเร็วกว่านี้ก็บ่ทันเพิ่นเพิ่นหัวตะมาวังใดๆหันนะคะ
อ๋อแสดงว่าหัวกลับมา
จ้ะ
ค่ะไปเก็บเห็ด
แสดงว่า
สกามาตะเก็บเห็ด
โอ้
อันนี้ไม่เห็นกันดอกสากามาลงได้ใด
แม่นคันบ่ทันได้กลับไปซื่อๆเนาะ
อ๋อ
จ้ะ
ปาดเห็ดแม่
ถือว่าเฮาโชคดีตัวนี้
ปาด
<laughs>
ไปเก็บจักมื้อแล้วนี่
ได้ไปเก็บสองมือละจ้ะ
สองมื้อแล้วเอามาเฮ็ดจั่งใดไว้นึ่งไว้บ่คะ
หนึ่งไว้จ้ะ
อ๋อนึ่งใส่ตู้เย็นไว้
จ้ะ
แต่ว่าบ่ได้ขายแม่นบ่
โอ้
บ่จ้ะบ่ได้ขายคือเพิ่นดอก
น้าตุ๊กอ๋อ ซื้อมาเก็บไว้ถ้ากินเนาะ
จ้ะเก็บมาไว้ถ้ากิน หายากคือหยังเห็ดก็ได้
อ๋อช่วงมันเกิดเนาะ
จ้ะ
ช่วงเกิดก็เก็บมาไว้
มันก็ออกปีละฤดูเนาะ
แม่น
ปีละครั้ง
มันก็ไปตามฤดูมัน
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปใส่ปุ๋ยข้าวบ่คะ
บ่จ้ะมาไปเก็บเห็ดมานี่
อ๋อเก็บเห็ดใส่
ใส่ปุ๋ยแล้วแล้ว
ใส่ปุ๋ยแล้วแล้วอ๋อ
เอ้าพี่น้องกับหัวซักหัวขวม
ปาไว้ตัวเนาะ
เราถือสองกล้องนะ
อ่านั่งไล่สดติ
<laughs> สอง ไลฟ์สดนำคลิปนำ
จ้ะ
เอาพี่น้องสองพันคนอยู่นี่สิโชคดีบัดที่นี่
เพิ่นมีหลาย
เห็นบ่บัดที่นี่
เพิ่นมีหลายช่อง
<laughs>
ปาดเห็ดแม่งามให้โอ้เจ้าไปตีใดนี่
ป๊าด
ไปเก็บเห็ดจักโมงไปจักโมง
ไปตีห้าจ้ะ
ไปตีห้า
เบิ่งเห็ดเด้อพี่น้อง
เห็ดเห็ดละโงก
เห็ดละโงกเหลือง
ลูกมันไข่มันเนาะ
จ้ะ
นี่แหล้วเป็นตาแซ่บ
ไข่ไข่
เป็นตาแซ่บมันเป็นไข่เป็น
พี่น้องมาห้า
ถ้าถ้าถ้าเพิ่นขายนี่บ่มันโลละสามสี่ร้อยเพิ่นติ
ไข่นี่แหละ
จ้ะโลละสามสามร้อย
นะโตะ
อืม
อ๋อสามร้อย
อันนี้ล่างแล้วให้งามพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
อันนี้อันนี้เห็ดเผิงนะคะนะ
จ้ะเห็ดเพิงเห็ดเพิงเทียน
ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อน ผู้ใดบ่เคยเห็นนะคะ
เข้าเจ้าเคยเห็นบ่
จ้า
ทายเข้าเจ้าเบิ่งลอง
อันผู้อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาได้กินบ่เนาะเหลือตนซาดแท้เนาะบัดที่นี่
นะคะ ถ้าอยากกินกับพี่เด้อมากินน้ำน้าตุ๊กเด้อค่ะ <laughs> แอดมินก็บ่ได้ไปเก็บ
น้ำลายออกคนนี้นี่เหลียวเห็นนะ
อันนี้
แต่เบิ่งหันกินข้าวอ้างพี่น้องเพิ่นก็สิสั่งบ่แห้งนั่นล่ะ
อันนี้เห็ดเพิงอันนี้เห็ดเพกนะคะอันนี้เห็ดเพก
จ้ะ
ใส่เห็ดเพก
เห็ดเพกเห็ดนี่จ้าเห็ดเพก
นี่เห็ดเพกเพิ่นล่างอยู่ในหม้อนะคะ
โอ้ขาวๆนี่บ่
อันนี้เห็ดแดง
อันนี้เห็ด
โอ้
กระตุ้ม
อันนี้เห็ดแดง
บัดนี้เฮามาสาธิตกันเบิ่งเห็ดเด้อ
จ้า
มาสาธิตเห็ด
อัน อันนี้เห็ดเห็ดละโงกเว้าเรื่องเห็ดก่อนจังเว้าเรื่องเลขเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆค่ะ
อืมใจเย็นๆให้เพิ่นเซาเมื่อยนำเนี่ย
มาปุ๊บ เพิ่นไปเก็บเห็ดมาแต่เมื่อยๆมาคุ้มเอาเลขนำเพิ่นก็บ่คือเนาะพี่น้องเนาะก็เว้าเรื่องเห็ดก่อน เห็ดละโงกเห็ดเพกอันนี้เห็ดแดง
คนหลายหลายเก็บเห็ดก็ได้
อันนี้เห็ด
ปานไปเอาบุญ
เพิงเทียนนะคะ
อืม
เพิ่น
หลายก็อยู่บ้านอีก <laughs> เจ้าไปเก็บเห็ด
อ๋อเพิ่นว่าคนไปเก็บเห็ดหลายก็อยู่ในบ้านนะคะปานไปเอาบุญ
คนบ่มีเวียกเนาะ
ค่ะ
หากินหายา
อันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ให้มาตามเด้บัดนี้น้าตุ๊กโค้งสุดท้ายนะแม่ค่ะ
จ้า
จะโค้งสุดท้ายหรือจะโค้งจังใดล่ะ เพิ่นว่าให้มาก็มาโลดเด้
อืม
โค้งสุดท้าย
มันทางโค้งหรือทางงอล่ะเอา
มื้อนี้วันที่สี่แล้วเนาะ
จ้ามื้อนี้วันที่สิบสี่แล้วค่ะ
จ้า
มื้อนี้สิบสี่บ่
แม่น
โอ้แสดงว่ามื้อเช้านี่เว้าคลิปผิด
สี่แล้ว
เจ้าว่าวันที่สิบสามหรือสิบห้า
ว่าวันที่สิบสามว่าซั่น
โอ
สิบ้สี่
เป็นหยังเขาเจ้า
ยเจ้าเฒ่าเติบอยู่ตัวนี้เนาะ
แล้ว
เขาเจ้าด่าอยู่บ่เซา
<laughs> หลงมือแหม
เว้าผิดอยู่บ่เซา
หลงหน้าหลงหลัง
เว้ายามใดก็หลงเดะหว่า
เขียนวันที่กับหยังเขียนผิดเป็นวันที่หนึ่งกันยา
เขียนวันที่
นั่น
อยู่พุ่น
ก็ผิดเดะหว่าแต่ว่านนทิยาบ่ผิดเด้อค่ะเด้อ
นั่น
อืมนะ
มื้อใดก็ว่ามื้อนั้นวันที่ก็บ่เขียนผิดเอาแท้ๆน้าตุ๊กเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่ค่ะ
มีเพิ่มอีกอยู่จ้า
มีเพิ่ม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มตัวใดคะ
จ้า สามแปด
เพิ่มสามแปด
เพิ่มสามแปด
จ้าตัวเดียวเนี่ยแหละ
แต่ว่า เพิ่มสามแปดตัวเดียวแต่ว่าอันก้อนตัวใดก็ค่ะ
อ๋อเพิ่นเพิ่มสามแปดตัวหนึ่ง
ห้าแปดกับเจ็ดแปด
เพื่อผู้คนเขามาใหม่
ห้าแปดกับเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อ
ห้าแปดกับเจ็ดแปดตัวเพิ่มกับสามแปดมันบ่น้าตุ๊ก
เพิ่มมาคือสามแปดเด้อพี่
จ้า จ้า
ตัวเดียวบัดงวดนี้ให้
น้อง
ให้เน้น
ซื้อบนซื้อล่างบ่ค่ะ
จ้าซื้อบนซื้อล่างแต่ว่าให้เน้นจ้าให้เน้นสามแปด
ไปบนล่างเลยเนาะครับเนาะ
อ้าวเน้นสามแปดกลับนำบ่ค่ะ
จ้า กลับอยู่จ้าทั้งบนทั้งล่างอ่ะนะ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะเพราะว่าน้าตุ๊กให้เด่นแปดเนาะ
จ้า
น้าตุ๊กให้เด่นแปดบัดนี้ ให้เน้นสามแปดห้าแปดเจ็ดแปดเด้เนาะตอนนั้นเนาะ
จ้า
ห้าแปดเจ็ดแปดอันนี้สามแปดตัวเดียว
บัดนี้เพิ่มสามแปดเข้ามาตัวหนึ่งแล้วให้เน้นสามแปด
ให้ซื้อบนซื้อล่างนำจ้า
เน้นสามแปดด้วยพี่น้อง
ซื้อบนซื้อล่าง
คันโมเน้นกับทัวเฉลี่ยใส่กันให้ท่อๆกันรวด
<laughs> ซื้อบนซื้อล่าง
อ่า
สรุปแล้วเลขน้าตุ๊กนี่เลขวิ่งแปดตัวเดียวมันบ่ค่ะ
อ่าไปบนล่าง
จ้า
วิ่งแปดบนล่างแล้วก็มีห้าแปดเจ็ดแปดสามแปดมีสามคู่
จ้า
แล้วก็ให้ไปกลับบนล่าง
จ้า
มีซ้ำนี่มันบ่ค่ะโค้งสุดท้ายแล้วบ่บ่มีโค้งอีกแล้วเด้เนาะ
จ้า จ้าบ่มีอีกแล้ว
มีแต่ทางตรงนะครับบัดที่นี่
จ้าทางตรงบัดนี้
ฮอดมือเลยนะครับทางตรงซื้อคิงนิ่งเลย
พ่อบ้านเพิ่นก็หัวนะคะ <laughs> เพิ่นบ่เคยเห็นแอดมินมาสัมภาษณ์น้าตุ๊กจักเที่ยนะเพิ่น
อ่า
เราบ่ไปเฮ็ดงาน
ค่ะเลาบ่ไปเฮ็ดงาน
เราหยุด
มีแต่โค้งเลยมันก็บังข้างทางก็ได้ครับ
อืม
ไปทางตรงเลยบัดที่นี่วันที่สิบห้ากับสิบหกนี่ตรง
แม่น
น้าตุ๊กได้อั่น
ดิ่งเลยพี่น้อง
จ้า
น้าตุ๊กได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ค่ะ
ซื้อแล้วจ้า
ซื้ออย่างละจักใบค่ะ
ห้า อย่างละใบจ้า
เอาอย่างละใบ
ห้าแปดใบหนึ่งสามแปดใบหนึ่งเจ็ดแปดใบหนึ่งจ้าอย่างละใบ
ซื้อไว้แต่มื้อใดค่ะ
ตั้งแต่วันที่อั่น หนึ่ง สอง สี่ ซื้อตั้งแต่เลขออกมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วจ้า ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อแล้วฝันดีบ่คะ
บ่จ้ะ บ่ฝัน
เอ่อน้าตุ๊กนี่ตามธรรมเนียมน้าตุ๊กซื้อเลขถูกแล้วบ่ฝันเคยมีอยู่บ่คะ
บ่ บ่เคย บ่เคยฝันจักเที่ย
ก็ถูกคือเก่าบ่คะ
ถูกคือเก่า
เอ้า
บ่ค่อยฝันดอก
ซื้อถูกก็บ่ฝัน
บ่
เอ้างวดนี้ซื้อไว้แล้วก็บ่ฝันเอ้า
บ่ <laughs>
แสดงว่าถือเนาะ
จ้า
แสดงว่าถือคือเก่า
จ้า ถูกคือเก่านั่นล่ะ
บ่ฝันว่าได้อันนั้นอันนี้บ่คะ
อืม
บ่ บ่ฝัน บ่ฝันจักเที่ย
อืม
อ๋อซื้อไว้ยามใดก็บ่ฝันจักเที่ย
บ่
เลขออกมาก็ถูกคือเก่า
แม่น
เอ้าข้อยก็หมดแนว
มั่นใจคักเราบ่น้าตุ๊ก
มั่นใจคักแล้วสามแปด
มั่นใจคักก็สิว่า
ให้เน้นสามแปด
เออให้เน้นสามแปดเนาะ
อ๋อ
แม่น
ก็สิว่าจังซั่นพี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าเอาสิทุกข์สิยากสิมีมาหางสิมีก็ย้อนน้าตุ๊กงวดนี้ล่ะว่าซั่นงวดที่สิบสองนี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่อ่าเพิ่นว่าจังซั่นเด้
งวดนี้งวดที่สิบสอง
เพิ่น อ่านอนมื้อจังหนึ่งก็สะดุ้งขึ้นมาหกทุ่มตีหนึ่งก็โทรมา
จ้า
ไปตามน้าตุ๊กไปว่าซั่นโอ้ยนอนก็เดึกเดึกดื่นๆก็ยังโทรอยู่ซั่นดอก
เวลาคนหลับคนนอนเนาะ
ยามมื้อเช้าสิไปให้ดอกซั่นดอกเพิ่นมั่นใจนะเพิ่นก็เพิ่นก็เชื่อถือเพิ่นก็ศรัทธาน้าตุ๊กเนาะว่าให้เข้าอยู่ตามที่เพิ่นได้เบิ่งมาหลายงวดแล้วก็เข้ามาตลอดเพิ่นก็เลยอยากให้มาถามมาไทยเบิ่งมาตามเบิ่งหาเทียบเป็นโชคลาภพี่น้องเขาเขามาตามเบิ่งนะครับเพิ่นก็ให้ห้าแปดห้าเจ็ดเพิ่นให้เด่นแปดที่พี่น้อง
นั่นเว้าก็ได้เด้อว่า
บ่มีห้าเจ็ดดอกอ้าย
ห้า โอ้ยห้า
ห้าแปดกับเจ็ดแปด
ห้าแปดเจ็ดแปดโอ้ยจังซี่ล่ะ
โตไม่ย้ำให้คือสามแปดพอยังแห้งเฒ่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าบ้านนี้ บัดที่นี่เพิ่นตืมเข้ามาอีกคือสามแปดแต่ว่าก็เน้นไปรวดสามแปดเพิ่นว่านะครับอ่าขอโทษเด้อหลานน้อยอย่าเฝ้าตื่นเด้อเว้าแฮงเพราะว่าบ่ได้เอาไม้ลงมานำมื้อนี้
ค่ะเลขน้าตุ๊กก็มีห้าแปดกับเจ็ดแปดโตโค้งสุดท้ายคือสามแปดโตเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะคะ
สำหรับพี่น้องที่ที่ที่ฟังบ่ฮู้เรื่องนะครับสำหรับคนภาคกลางนะครับหรือภาคอื่นที่ฟังไม่ค่อยฟังภาษาพื้นบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับตัวเลขที่น้าตุ๊กนะครับเด่นให้ก็คือเด่นแปดนะครับจับคู่ก็มีห้าแปดและก็เจ็ดแปดนะครับสำหรับวันนี้เพิ่มมาอีกคู่หนึ่งก็คือสามแปดแล้วก็เน้นด้วยนะครับเน้นสามแปดด้วยน้าตุ๊กบอกว่าฟันธงฟันธงร่ำร่ำรวยรวยก็ดีใจน้ำพี่น้องเนาะกันเห็นน้าตุ๊กแล้วมีแฮงยาวๆบ่พี่น้อง
ห้าแปดเจ็ดแปดสามแปดนะคะ อันเพิ่นบ่ค่อยเงยหน้าก็อย่าว่าเพิ่นเด้อค่ะเพิ่นล้างเห็ดนะคะ <laughs> น้า
เออ
ล้าง
ตุ๊กเพิ่น
เพิ่นล่างเห็ด
เห็ดอยู่จ้า
เพิ่นล้างเห็ดเพิ่นเลย
เด้อพี่น้อง
ยาก
บ่เคยบ่ค่อยเงยหน้า
มื้อนี้ยากล้างเห็ด
น้า
กับ
แล้วก้มหน้าจักหน่อย
ตุ๊กก็ฟ้าวบอกเลขอุบาทเนาะ
เพิ่นก็บ่ค่อยได้อั่นเงยหน้าเพิ่นก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่
เพิ่นทำงานไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่สู้กล้องนะคะน้าตุ๊กนี่เพิ่นล้างเห็ดนะคะ
เพิ่นทำงานไปนำเพิ่นล่างเห็ด
ก็
มื้อนี้มีเวียกเฮ็ดจ้า
เพิ่นมีเวียกเฮ็ดนะคะ
อืม มื้อนี้บ่ได้นอนครับมีเวียก
บ่บ่คือซุมื้อ ซุมื้อ <laughs>
มื้อนี้เพิ่นให้พ่อบ้านเพิ่นนอนแทนนะครับเจเห็นบ่นะ
พ่อบ้านก็กวยหลาน
กล้วย
กวยลูกเด้อค่ะเด้อ
กล้วยลูกพร้อมเห็นบ่
มื้อนั้นมีคนคอมเมนต์มาว่า อันก่อนที่สัมภาษณ์ตัวเลขก็น่าสิให้หลานน้อยนอนก่อน <laughs> มาฮอดก็พากันสัมภาษณ์เลยน่าสิให้คนน้อยนอนก่อนมันก็จั่งใดล่ะเนาะ
อืม
อดบ่ได้แหม ก็เพิ่นเพิ่นไลฟ์สดมาแหมค่ะก็เว้าไป
มันก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ แต่ว่าหลานน้อยตื่นขึ้นมาก็บอกเลขคือกันเด้หลานน้อยนั่นน่ะ
แต่ว่า
คือแต่ให้ตื่นอยู่เด้
เที่ยวนี้เพิ่นนอนแล้วนะคะ
อืมเจ้านี้เพิ่นนอนเนาะครับเนาะ
นะคะพ่อบ้านพ่อบ้านน้าตุ๊กลูกก็พอเพิ่นก็คือกันคือกันนะคะเพิ่นกวยลูกนอนอยู่ เพิ่นก็ใจดีทั้งผัวทั้งเมียนะคะเด้อ นะคะ
นี่แหละคนสิห่างสิมีไปทางหน้านะครับ แบ่งปัน
โค้งสุดท้ายก็สามแปดเม็ดเดียวเนาะน้าตุ๊กเนาะ
จ้า
นะคะ ไปล่อไปกลับน้ำเด้อค่ะเด้อปอลอไปกลับบนล่าง
เดี๋ยวตับแตกเหมือนว่าหั่น
สามแปดห้าแปดเจ็ดแปดปอลอ
อืม
ซื้อกลับนำ
ไปกลับบนล่างนะคะ เลขน้าตุ๊กแอดมินก็มาตามให้แล้วนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วไม่มีโค้งอีกแล้วนะคะ
เข้าทางตรงเลยนะครับ วันที่สิบห้าสิบหกเข้าทางตรง
ให้ซื้อลอตเตอรี่ได้จ้าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
มันว่าซื้อลอตเตอรี่ น้าตุ๊กอวย
ว่าจังไดก็ให้ซื้อลอตเตอรี่บ่
จ้า
อ๋อซื้อลอตเตอรี่เนาะหน้าเนาะ
จ้า
สนับสนุน
สนับสนุนรัฐบาลนะครับอืมช่วยเหลือประเทศชาติของเรา
จ้า แมน
โดยการซื้อลอตเตอรี่
น้าตุ๊ก สิจบแล้วอวยพรให้ เอฟ ซี นะคะ
อืม
ให้ เอฟ ซี รวยๆ ปังๆนะจ้า วันที่สิบหกกันยารวยสุคน
สาธุ
อืม
จ้า
ห่างมีสีสุขเนาะนาน
สาธุ
จ้า
ทุกเนาะ
จ้า
อืมให้เฮงๆรวยๆ
ให้นนทิยารวยนำแน่เด้อ
จ้า
ค่ะสาธุ
<laughs>
สาธุสาธุ
ไปซื้อลอตเตอรี่
เอาพี่น้องก็ไปหาซื้อไว้เด้อครับเด้อ
นะคะ
สำหรับแนวทางของน้าตุ๊กนะครับสำหรับแนวทางของน้าตุ๊ก
ขอบคุณค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้เด่น
ค่ะ แอดมินก็สิสรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้โค้งสุดท้ายของน้าตุ๊กเพิ่นก็ให้สามแปดเม็ดเดียวนะคะ โตคลิปแรกที่มาตามนะก็คือห้าแปดกับเจ็ดแปดคลิปนี้ก็มีสามแปดเพิ่มมากก็สรุปเลยนะคะ ในในเลขของน้าตุ๊กในงวดวันที่ สิบหก กันยายนสองห้าหกสี่นี่คือ ห้าแปด เจ็ดแปด ตัวเน้นก็คือสามแปดนะคะ ปอล่อไปกลับบนรางนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ